หวัดดี คุณไม่ค่อยมีเงินใช่ไหม แต่คุณต้องการ scope เจ๋งๆไรเฟิลของคุณ เบื่อแล้วใช่ไหมกับ scope EOTech ราคาแพงตั้ง 700 ดอลลาร์ ในร้านค้าที่ขาย scope ปืน และนี่คือสินค้าของเรา Scope Production เราขอนำเสนอให้คุณ scope Fiber Sight scope Fiber Sight นั้นราคาแค่ เท่าไหร่นะ โอ้ย บักห้าม scope Fiber Sight นี่ราคาเท่าไหร่ กูจำไม่ได้ว่ะ 3 ดอลลาร์ ถ้าถามว่ามันใช้แบตเตอรี่หรือเปล่า ผมขอบอกเลยว่า มันไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ มันแค่ต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พวกเรามีรุ่นสีที่แตกต่างกันด้วยนะ เรามีทั้งสีแดงและก็สีเขียว
ทำไมมันยิงไม่ออกวะก็สนใจยังวะเนี่ย
แดงและเขียวเลือกเอาได้เลย ส่วนอันนี้ก็เป็น scope ของปืนลูกซอง แต่ถ้าคุณไม่มีตัวรางตะขาบของปืนลูกซองแล้วก็
What the dog doing?
คุณสามารถซื้อตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้ ตัวอะแดปเตอร์ของลูกซองนี้ราคาประมาณ1ดอลลาร์ อะไรของมึงเนี่ย ตัวอะแดปเตอร์ใส่ scope ลูกซองอันนี้ราคาเพียงแค่1ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ คุณสามารถเอาไปใส่ตรง รางตะขาบตรงนี้
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงเอา
แบบว่า โอเคผมใส่ได้แล้วประมาณนี้นะครับผม คุณสามารถแบบว่าใส่จากข้างบนหรือข้างล่างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเลย คุณสามารถแบบใส่ข้างๆตรงนี้ก็ได้ หรือคุณจะใส่ข้างบนก็ได้ หรือถ้าคุณบ้าพอคุณก็ ใส่รางปืนข้างล่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดคุณเล็งได้นะ
I'm toting some
เป็นรุ่นที่ทำขึ้นมาแบบพิเศษกล้อง
โอ้ยมันตายหาแล้วบอลสับแม่งแล้วไหมเนี่ยอยู่ในนี้หรือเปล่าวะ
EOTech ที่โคตรจ้าบจวง ลักษณะเหมือนของจริงเลย แต่ราคาไม่แพง ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆ คุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่สำหรับ EOTech อันนี้เหรอ 7 ดอลลาร์กันเหรอ
โอ้ยโอ้ยไอ้ปืดไอ้ปืดดูนี่ดินาฬิกาของมันน่ะมันตายหาอยู่ตรงนั้นน่ะดูสินั่นน่ะช่วยมันหน่อยสิ
ฮะอะไรของมันวะ อะไรนะ อ๋อนี่นาฬิกาของมันนะ มันเป็นของกูแล้วมึงจะไปใส่ก็ไปใส่ไปไปบักคานี่แมมเลย <laughs> เป็นของกู
โอ้ยโอ้ยอย่ายิงกูไอ้ปล่อยกูไปไอ้กูเปล่ากูเปล่า
ราคาถูกมากๆ รู้ใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่ ราคามันแค่1ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้จะมีแบตเตอรี่อันเล็กๆอยู่ข้างในด้วย มันใส่อยู่ใน เอาก็จริงผมไม่รู้ว่าแบตเตอรี่มันอยู่ไหนด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าไม่รู้แบตเตอรี่มันอยู่ไหนแล้วก็ซื้อมาสักอันหนึ่งแล้วกัน ปุ่มกดเปิดแสงของ EOTech เหมือนของจริงเลยเห็นไหม แต่ราคาถูกกว่าหลายเท่า คุณสามารถเล็งศัตรูแล้วก็ยิงแบ้งแบ้งแบ้งแบบนี้ได้เลย
ยิงพอยิงแม่มึงพอ
เฮ้ย มันใส่ยังไงวะ แล้วแม่งจะยัดใส่ไปยังไงวะกูถามจริงดิ ส่องดูเท่ส่องง่าย ใช้งานง่าย และราคาย่อมเยา งานผลิตระดับพรีเมียม เป็น scope พลาสติกทั้งอัน ลำแสง dot อยู่ในจุดที่มองง่าย หมาสี่แม่มุ่ง ถ้าคุณอยากซื้อ scope แล้วก็ตามหาเราได้ที่ เราอาศัยที่ไหนนะ กูไม่มีบ้านในซ้ำนี่หวะพวกมึงมาทำหายเหี้ยเลยไปไปย้ายๆ